ออกเดินทางตามความใฝ่ฝัน ในราวกลางปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ หลวงพ่อจงพร้อมด้วยย่ามสองย่าม ยาวศอกเศษ มีเครื่องใช้ไม้สอยที่จำเป็น กับตัวยาประเภทแก้ปวดท้อง บำรุงธาตุห้ามเลือด อาหารแห้งบางอย่าง ไม้ขีดไฟ เทียนไข และกระป๋องตักน้ำเล็กๆ พร้อมด้วยกลดสำหรับกางนอนในขณะธุดงค์ ได้ออกเดินจาริกด้วยเท้าเปล่า โดยลำพังองค์เดียว จากวัดหน้าต่างนอก มุ่งหน้าไปสู่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี และที่นี่ท่านก็ได้พระภิกษุผู้มีจิตศรัทธาขอติดตามไปอีกสององค์ จากนั้นเมื่อเดินไปถึงชายแดนลพบุรี ซึ่งเป็นทางออกสู่ดงพญาเย็นดงพญาไฟ ก็ได้ภิกษุเพิ่มอีกสององค์ ร่วมเดินทางไปด้วย รวมเป็นห้าองค์ทั้งหลวงพ่อจงและทั้งห้าองค์ก็ไม่มีศิษย์แม้แต่คนเดียว ที่จะติดตามไปรับใช้ปฏิบัติวัดถาก ในตอนสายของวันที่สี่ ขณะที่อยู่กลางดงพญาไฟ ก่อนจะถึงจังหวัดนครราชสีมา ภิกษุผู้ร่วมทางได้อาพาธเป็นไข้ป่าอย่างรุนแรง แม้จะช่วยกันถวายยาที่มีติดไปเท่าไหร่ก็ไม่หาย อาการรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว หลวงพ่อจงและพระภิกษุอีกสามองค์ ก็ต้องผลัดกันเฝ้าดูแลอาการ เพราะมาด้วยกันจะทิ้งไว้เดียวดายนั้นไม่ได้ ที่สุดก็ต้องเสียเวลาอยู่ในป่า โดยเลือกเอาริมเหวที่มีพื้นราบสูงกว่าแห่งหนึ่งได้เป็นที่พำนักพักรักษาภิกษุผู้อาพาธ จวบจนวันรุ่งขึ้นตอนสาย ภิกษุองค์นั้นมิอาจทนทานพิษไข้ได้ ก็ถึงกับมรณภาพ เมื่อช่วยกันฝังไว้ตามมีตามเกิดแล้ว บ่ายวันนั้นจึงได้เดินทางหลุดรอดจากดงพญาเย็น ดงพญาไฟ ผ่านเขตลพบุรีย่างเข้าเขตนครสวรรค์ ที่นครสวรรค์ก็ได้มีพระภิกษุขอร่วมเดินทางไปด้วยอีกรูปหนึ่ง รวมจำนวนเป็นห้ารูปเหมือนเดิม เส้นทางเดินระหว่างนครสวรรค์จนถึงพิษณุโลก เป็นพื้นที่ราบป่าโปร่ง ไม่เป็นป่าทึบเหมือนในดงพญาเย็น ดงพญาไฟก็จริง แต่บางแหล่ง ก็เต็มไปด้วยอสรพิษร้าย โดยเฉพาะตอนที่เป็นบึงบอระเพ็ดเวลานี้มีน้ำท่วมเจิ่งนองเป็นบริเวณกว้าง ท่วมตอนที่เป็นทางรถไฟอยู่นานหลายเดือนในปีหนึ่งหนึ่ง ตามทางที่เป็นป่าริมน้ำซึ่งต้องเดินผ่าน มีจระเข้อยู่เต็มไปหมดทั้งสองฟากฝั่งรวมทั้งงูเห่าและงูจงอางเลื้อยเพ่นพ่านให้เห็นอยู่ตลอดระยะทางเดิน เมื่อได้ยินฝีเท้าแม้จะเดินกันอย่างแผ่วเบาแต่สัญชาตญาณระวังภัยและมีสันดานดุโดยกำเนิดของมันตามธรรมชาติมันต่างชูคอแผ่แม่เบี้ยคุกคามภิกษุทั้งห้ารูปอย่างน่าสยดสยองแม้จะมีการระมัดระวังกันเป็นอย่างดีเจ้างูจงอางตัวหนึ่งก็ได้ฉกกัดพระภิกษุรูปหนึ่งที่มาจากสระบุรีเข้าจนได้และพิษร้ายกำเริบจนทนไม่ได้พระภิกษุองค์นั้นก็ต้องมรณภาพไปอย่างน่าสลดใจเมื่อผ่านถึงจังหวัดพิจิตรที่วัดตะพานหินก็ได้มีพระภิกษุอีกรูปหนึ่งขอร่วมทางไปด้วยฉะนั้นการเดินทางจากพิจิตรมุ่งสู่พิษณุโลกก็ยังคงมีคณะร่วมทางครบจำนวนห้ารูปตามเดิมแต่จากพิจิตรระหว่างเข้าเขตพิษณุโลกพระภิกษุจากลพบุรีก็ต้องมรณภาพเสียชีวิตไปอีกรูปหนึ่งขณะเดินข้ามลำธารที่เป็นพงรกโดยถูกจระเข้คาบไปกัดกินและทิ้งซากศพไว้เพียงครึ่งเดียวหลวงพ่อจงกับพระภิกษุอีกสามรูปจากพิษณุโลกมุ่งเข้าสู่แม่สอดเดินขึ้นไปเชียงรายโดยหมายเส้นทางเข้าไปแม่ฮ่องสอนและจะเข้าสู่พม่าในด้านที่ตั้งเจดีย์ชเวดากองพระภิกษุร่วมเดินทางต่างค่อยๆมรณภาพไปทีละองค์ด้วยโรคไข้ป่าและบ้างขาดอาหารเป็นโรคท้องร่วงอย่างแรงคืออหิวา จึงคงเหลือเพียงหลวงพ่อจงแต่องค์เดียว ที่ธุดงค์ไปถึงพม่า และได้เข้านมัสการพระเจดีย์ชเวดากอง อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ หลวงพ่อจงยอมรับว่าแรกๆเมื่อเห็นภิกษุผู้ร่วมเดินทาง มีอันเป็นต้องจากกันไป ในสภาพที่เรียกว่าตายจาก ก็รู้สึกใจคอหดหู่ และสลดจิตคิดสังเวช แต่เมื่อได้ทบทวนคิดได้ว่า อันรูปกายเกิดจากมนุษย์และปวงสรรพสัตว์ ก็มีความตายนี่แลเป็นความเที่ยงแท้ที่ชีวิตกายเกิดทุกรูปนามต้องประสบ